สวัสดีครับ ในวันนี้ทางพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ในนามผู้จัดทำเว็บไซต์ www.buddharaksa.com และในนามผู้จัดทำ Facebook เพจพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ขอนำเสนอ เหรียญหลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ จำนวน2รุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่2ก็คือรุ่นอายุยืน และรุ่นที่3คือรุ่นพรหมวิหารธรรมนะครับ สำหรับเหรียญที่ให้ชมในวันนี้ ทั้ง2รุ่นนะครับ เป็นเหรียญเงินแท้นะครับ ทั้ง2เหรียญคือเหรียญรุ่นอายุยืนด้านซ้ายมือ และเหรียญรุ่นพรหมวิหารธรรมด้านขวามือนะครับ ท่านได้เห็นความ คมชัด ความเก่าของเนื้อเงินนะครับ ที่มีสนิมสีดำ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ สำหรับเหรียญแรกนั้น เป็นเหรียญรุ่นที่จะไม่ชมคือเป็นเหรียญรุ่นที่2รุ่นนี้เป็นเหรียญที่มีความได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ ในจำนวนเหรียญของท่านทั้งหมดนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินที่สร้างในปี 2517 เรียกว่ารุ่นอายุยืนนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินให้ท่านสังเกตนะครับ ความคมชัด ในรายละเอียด คราบสนิมของเนื้อเงินออกสีดำนะครับ คราบสนิมจะเป็นธรรมชาติ เข้มแก่ อ่อนของสนิมในบางจุดนะครับ เป็นธรรมชาติ นี่คือสนิมที่เกิดขึ้นธรรมชาติ รายละเอียดต่างๆขอให้ท่านสังเกตนะครับ ความคมชัด เพราะเป็นเหรียญยุคใหม่นะครับ ในการปั๊มรายละเอียดต่างๆจะคมชัดลึกนะครับ ขอให้ท่านจดจำรายละเอียดแนะนำไปเปรียบเทียบ เพราะเหรียญปลอมนั้นจะทำได้ไม่เหมือนนะครับ ในรายละเอียด ส่วนด้านหลังนะครับ จะมีการต่อโค้ดหมายเลขและโค้ดตัวสอเสือนะครับ ที่ด้านบนตัวเลขที่อยู่ด้านล่างนะครับ ให้ท่านจดจำนะครับ ลักษณะของตัวเลข ลักษณะของโค้ดสอเสือนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ลักษณะของตัวเลขของปลอมนั้น ขนาดจะตัวเลขจะไม่เหมือนกัน และขนาดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขนาดจะใหญ่กว่า สอเสือนะครับ ตัวโค้ดสอเสือให้ท่านสังเกต ลักษณะโค้ดสอเสือจะเป็นธรรมชาตินะครับ ในการตอกตัวเลขนะครับ ลักษณะของตัวเลขของปลอมจะไม่เหมือนสำหรับเหรียญนี้เป็นพระตัดปั๊มยุคใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นขอบข้างจะเห็นเส้นรอยตัดปั๊มนะครับ ทั้งที่มีตกตัดตกขอบและไม่ตกขอบเป็นธรรมชาตินะครับ เส้นตกตัดต้องมีรายละเอียดคมชัด สำหรับเหรียญรุ่นที่2ก็คือเหรียญที่2ซึ่งเป็นรุ่นที่3นั่นก็คือเหรียญพรหมวิหารธรรมนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเงินเช่นเดียวกันนะครับ สร้างในปี 2518 ขณะนั้นท่านอายุได้ประมาณ 126 ปีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทรงกลมนะครับ เป็นหูในตัว ด้านบนใต้หูนะครับ จะมีลายกระหนก เล็กน้อย ให้ท่านสังเกตนะครับ ความคมชัดเช่นเดียวกันนะครับ สนิมของเนื้อเงิน อมดำนะครับ จะเป็นสีอมดำ รายละเอียดต่างๆ จะชัดเจน มีโค้ดสอเสือ ตอกที่คอนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ ให้ท่านลองดูสังเกตรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่รอยหยักที่หน้าผาก ตา ปาก หู จะมีความคมชัด ด้านหลังตัวอักษรนะครับ ต่างๆ จะมีความคมชัด นะครับ หูเจาะปริ้นคมบาง รายละเอียดตัวหนังสือจะคมชัด ซึ่งของปลอมนั้นจะเบลอ ขอบด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นเหรียญตัดปั๊มยุคใหม่นะครับ เส้นขอบข้างต้องชัดเจนในรายละเอียด นะครับสำหรับเหรียญทั้งสองรุ่นนี้ทั้งรุ่นอายุยืน ซึ่งเป็นรุ่นเหรียญรุ่นที่ 2 และเหรียญรุ่นที่ 3 คือเหรียญรุ่นพรหมวิหารธรรมนั้น ท่านสามารถจะหารายละเอียดเพิ่มเติมใน Facebook ของทางพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษานะครับ ท่านเข้าไปเยี่ยมชมและท่านเห็น สามารถศึกษาในรายละเอียดของภาพต่างๆ ได้อย่างรายละเอียดได้อย่างมากขึ้นนะครับ สำหรับในเหรียญ อื่นๆ และพระเครื่องบนอื่นๆนั้นท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ www.buddharaksa.com ซึ่งมีพระเครื่องหมวดต่างๆ ให้ท่านได้เยี่ยมชมและเข้าไปศึกษาทั้งภาพถ่ายและรายละเอียดต่างๆ อีกเป็นจำนวนมาก นะครับ ขอท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมสำหรับในวันนี้นะครับ ทางพิพิธภัณฑ์ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอได้ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ